สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ คนที่ผูกดวงมาแล้วเวลาเกิดตรงกับลัคนามังกรก็เข้ามาฟังกันค่ะ ส่วนใครที่ไม่รู้เวลาเกิดนะคะ ก็ใช้วันที่ สิบห้า มกราคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นราศีมังกร เดี๋ยวเรามาดูอดีตให้กับชาวมังกรกันดีกว่านะคะว่าความรักของคุณเป็นเช่นไรนะ สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องความรักนะคะ อย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินการใช้ชีวิตคู่ของคุณนะคะ แต่ถ้าคุณจะเอาไปปรับเปลี่ยน เขาเรียกว่าไปปรับเปลี่ยนในการใช้ชีวิตเอาไปแก้ไขจะดีกว่านะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันดีกว่าขอห้าใบให้กับชาวมังกรนิดนึงนะคะ ว่าอดีตที่ผ่านมาคืออะไร สี่เหรียญ สองเหรียญ อัศวินถ้วย หกเหรียญ แล้วก็เจ็ดถ้วย อืม ชาวมังกรนะคะ ความรักของคุณที่ผ่านมาน่ะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองนะมีความสุข มีใครแอบส่องแอบตาม แล้วก็เขาเหมือนคอยดูแลคุณอยู่นะคะ ใกล้ๆเขามองเห็นคุณมีความสุขด้วยนะคะ คุณก็มองว่าคุณ คุณไปแอบมองใครหรือเปล่า คุณไปแอบมองใคร ไปแอบจับจ้องใคร เหมือนกับมันห่างกันมานะคะ แล้วก็คุณก็แอบส่องเขาอะ คุณเป็นห่วงเขาว่าเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แอบดูแล แอบมองหา แอบมองเห็น นึกถึงอดีต นึกถึงความรักที่เริ่มต้นที่จะรัก ความรักเด็กๆ ความรักที่สดใส ความรักที่เริ่มต้นใหม่ มีความรู้สึกดีๆอะค่ะ แต่บางทีคุณก็ยอมทิ้งนะคะ ยอมทิ้งความรู้สึกดีๆตรงนั้นไป มันมีการหวนกลับมาคิดถึงอดีตวาดฝันกันไว้ มันมีคุณมีเขาอยู่ในใจนะคะ คนบางคนคู่บางคู่ของชาวมังกร อาจจะเคยเลิกลา เคยเป็นครอบครัวกันมา เคยเป็นแฟน เคยเป็นคนรักกันมา แล้วก็ห่างหายกันไปนะ มันก็จะมีเป็นว่าคิดถึงเขา แอบส่องแอบมอง อยากรู้ว่าความรู้สึก อยากรู้การเป็นความเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงนะคะ แอบมีใจให้เขาด้วย คิดถึงด้วย แต่คุณไม่กล้าแสดงออก คุณหลบหลบซ่อนๆความรู้สึกของคุณนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะคุณเคย เคยผิดหวังมาก่อนน่ะนะคะ มันมีความไม่ชัดเจน ตัวคุณไม่ชัดเจน หรือเขาไม่ชัดเจนในความรู้สึกนี้ก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ขยาย ขอไพ่ขยาย ห้าใบค่ะ สองดาบ สิบเหรียญ ราชินีไม้เท้า ราชินีเหรียญ แล้วก็ สามเหรียญ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีการตัดสินใจอะไรเป็นบางอย่าง คุณมีการ support ซึ่งกันและกันด้วยกับคนคนนี้ดูแลกันเป็นอย่างดีอะ อาจจะเป็นเรื่องเงินทองก็ได้นะคะ ที่คุณ support แล้วก็คุณก็เครียดคิดมากด้วย คิดมากเครียดในการทำงาน เครียดในความรู้สึก ตัวคุณเองเก่งค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ แล้วก็มันมีการสร้าง power คุณกำลังจะสร้างตัวตนให้คุณ ให้คนอื่นเขาได้เห็นว่าคุณมีความสามารถแค่ไหน คุณสามารถดูแลตัวเองได้ แล้วก็ตัวคุณเองนะคะ ก็จะทำมันให้ดีด้วย อยากให้ใครต่อใครเขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีมีคุณภาพนะคะ เป็นคนที่เก่งสวยรวยแล้วก็มีเงินเยอะ มีโปรไฟล์ที่ดีนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้กำลังเป็นพายุเข้าฝนตก วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวขอดูไพ่อีกห้าใบ The Temperance หกไม้เท้า หกถ้วย สามถ้วย แล้วก็ สี่ไม้เท้านะคะ มันมี มันจะมีการกลับมาพูดคุยนะคะ กลับมาต่อรองในเรื่องราวต่างๆนะคะ มันจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ คนเก่าของคุณไม่รู้ว่ามีกี่คนนะ แต่ แต่มีคนเข้ามานั่นแหละ มีคนเข้ามาแต่คุณไม่ได้เลือกอะค่ะ คุณยังลังเลในการตัดสินใจอยู่นะคะ คุณกำลังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงดี เพราะบางทีการที่ตัวคุณมองเห็น เขาเรียกว่าอะไร มองเห็นอดีต มองเห็นความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ มันมีการอยากเป็นครอบครัว มันมีความสุขนะคะ นึกถึงความสุข ความสมหวัง บางทีคุณอาจจะนึก นึกถึงอดีตเก่าๆ ทั้งนั้นเลยที่มีกับคนคนนี้ ต่อให้มีคนเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์คุณหลายๆครั้งอะ เขาไม่สามารถมาเติมเต็มคุณได้เลยอะค่ะ แต่คนคนนี้เขาพิเศษกับคุณจริงๆเลยนะคะ เขาทำให้คุณรู้สึกดี แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจที่จะคบกับคนคนนี้ มันอาจจะมีคนเข้ามาหลายๆคน แต่คนที่เข้ามานั้นน่ะมันไม่ใช่อะค่ะ คุณก็ลังเลอยู่เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคู่ของชาวมังกรกันดีกว่านะคะ ว่าเขาจะคิดแบบไหนกับคุณ เขาจะคิดเหมือนที่คุณคิดหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันดีกว่า หลายๆคนหลายๆคู่นะคะ ที่เคยห่างหายกันไป ก็จะมีการกลับมาพูดคุยกันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของคู่ชาวมังกรดีกว่าค่ะ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอห้าใบให้กับผู้ชาวมังกรค่ะ The Temperance Nine of Wands Ace of Wands Nine of Pentacles แล้วก็ Nine of อืม Pentacles คู่ของคุณนะคะ เขา เขา เขาเหมือนกับว่าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองด้วยนะคะ ยืนกระต่ายขาเดียวเลย เป็นคนที่ เขาเหมือนกับว่าดื้อเหมือนกันนะคะ ยืนกระต่ายขาเดียวนะคะ คุณทะเลาะกับเขาหรือเปล่า เขาเคย ทำให้คุณเสียใจหรือว่าคุณทำให้เขาเสียใจก็ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาก็รู้สึก หมดหนทางอะค่ะ จนตรอกด้วยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับเขาเหมือน เขาเหมือนอึดอัดน่ะ อึดอัดอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วก็ตัดสินใจนะคะ ตัดสินคุณ แล้วก็ไปทำในสิ่งที่เขาต้องการ ไปทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำนะคะ ไป หาเงินหาทอง ไปโฟกัสเรื่องการเงินการทอง ไปโฟกัส กับความรู้สึกของตัวเอง ไปทำหลายๆด้านที่เขาอยากจะทำ อยากจะปล่อยวางกับเรื่องต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมานะคะ เพราะว่าบางทีมันเหนื่อยกับ สิ่งที่เกิดขึ้นมากๆเลยนะคะ แต่ก็ ก็ต้องออกไปอะค่ะ ไปโฟกัสเรื่องอื่น โดยที่ไม่อยากจะโฟกัสให้ เรื่องคุณให้ปวดหัวนะคะ บางทีเขาก็อยากจะบอกตรงนี้เหมือนกันว่ามันเหนื่อย ถ้าเขาตัดสินใจเลยไปแล้วอะ มันก็จะเหมือนจะเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ขยาย ขอไพ่ขยายให้กับเขานิดนึงค่ะ ขอห้าใบเนาะ The Chariot The Lover Wheel of Fortune King of Cup มันเหมือนกับว่าเขาก็ต้องต่อสู้ เขาก็ต้องดิ้นรน เขาก็ต้องเดินหน้าต่อ บางครั้งมันมีทางเลือกตรงนั้น เขาก็ แบบ เลือกอะค่ะ แต่มันมีความรักนะคะ มันอาจจะเคยเป็นรักที่เคยหันหลังให้กัน แต่มันก็ยังมีความรักอยู่ เขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ มันเป็น Wheel of Fortune คุณกับเขาก็จะได้กลับมาพบมาพูดมาคุยมาเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่ง เขามองเห็น เขาอยากมองอนาคตไปข้างหน้านะคะ เขาเอาความรู้สึกของเขามองไปข้างหน้าว่า อยากจะมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ อยากมี เห็นไหมคะ มีการเฉลิมฉลอง มีข่าวดี อาจจะได้กลับมาเคลียร์มาคุยกันเร็วๆนี้ ถ้าหากมีอะไรที่ติดค้างติดใจกันอยู่อะค่ะ เขาจะกลับเข้ามาเคลียร์หรือตัวคุณอะอาจจะไปเคลียร์กับเขา แต่ต่างคนก็เหมือนต่างมีอีโก้ ต่างคนก็เดินหน้าใช้วิธีของตัวเองในการตัดสินใจนะคะ แต่เขามองแล้วแหละว่า เขาปล่อยให้โชคชะตาเป็นไปตามวาสนาค่ะ ปล่อยให้เวลามันเดินผ่านไป เขามองไปอนาคตข้างหน้าแล้วนะคะ เขาอยากจะมีความสุขบ้าง บางครั้งเขาอยู่กับคุณ มันอาจจะมีเรื่องให้ทำให้อึดอัดนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่สรุป ขอไพ่สรุป ห้าใบ นะคะ King of Wands The Strength สามเหรียญ King of Pentacles แล้วก็ Three of Wands ตัวเขาก็จะมองนะคะว่า เขาต้องไปผจญภัยอ่ะ เขาต้องไป ต่อสู้กับ ต่อสู้กับความคิดของเขา ต่อสู้กับความรู้สึกของเขาอ่ะ มันเหนื่อยและก็น่ากลัวนะคะ แล้วเขาก็รู้วิธีนะคะว่าเขารู้จุดอ่อนของคุณด้วยแหละ เขารู้วิธีที่จะเข้าหาคุณ เขารู้วิธีที่จะต่อรองกับคุณ เขากำลังสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองอยู่นะคะ เขากำลังสร้าง เขาเรียกว่า power ให้กับตัวเอง ลองเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีแล้วมันเหมือนกับว่า มันต้องทำไม่ได้อะค่ะ เขามุ่งหน้าที่จะทำมันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาออกมาจากความสัมพันธ์นี้เหมือนกับว่าเขากำลังมองหา ความสัมพันธ์ ใหม่ๆ สิ่งที่เขาไม่เคยทำ สิ่งที่เขาอยู่กับคุณแล้วเขากลัวค่ะ เขาจะเผชิญหน้ากับมันทุกๆอย่าง ยอมที่จะเผชิญหน้าถึงแม้เขารู้อะค่ะว่า มันจะผิดหวัง มันจะเสียใจยังไงนะคะ เขาพร้อมที่จะต่อสู้ไป มันมีทางให้เขาเลือก แต่บางที คือเขาไม่อยากให้ความวุ่นวายตรงนั้นมันเกิดขึ้น มันอาจจะมีความสัมพันธ์หลายๆอย่างที่คุณกับเขารู้กันดีอยู่แค่สองคน แล้วมันอาจจะมีความไม่เข้าใจกันอยู่ในนั้น มันจะกลับมาพูดมาเคลียร์มาคุยกันน่ะ มันก็ ก็อาจจะตกลงกันได้นะคะ ก็รอนิดนึงนะคะ การที่เขาอาจจะมองว่าตัวเอง เหมือนกับ ทำในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำอ่ะ มันมีความสุข มันอยากจะมีความสุขตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาหันหลังให้กับคุณ หันหลังให้กับความรู้สึกเขาเหนื่อย เขาอยากจะพักในเมื่อเขาตัดสินใจอะไรไปแล้ว เขาอยากจะ ทำในสิ่งตรงนั้น บางทีเขาอยู่กับคุณเขาก็ไม่กล้าจะทำ ไม่กล้าตัดสินใจ แต่พอดีออกมาจากความสัมพันธ์ หรือมีเรื่องวุ่นวายให้คุณกับเขาต้องได้ห่างกันอย่างเงี้ย มันมีเรื่องให้เขาต้องได้ทำ มีเรื่องให้คิดนะคะ ก็มองว่ามัน มันจะต้องดีอะค่ะ มันต้องก้าวไปให้ได้นะคะ เพราะว่าบางทีอะชาวมังกรบางทีก็เป็นคนดื้อเงียบนะคะ ไม่ยอมกัน อีโก้สูง และเขาคนนี้ของคุณก็ ก็คงจะมีนิสัยคล้ายๆกันค่ะ ต่างคนต่างไม่ยอมกัน บางทีการห่างกันไปสักพักนะคะ มันก็อาจจะให้เราได้มองเห็นว่า การที่มีใครสักคนอยู่ในความสัมพันธ์กับไม่มีอ่ะ อันไหนมันจะดีกว่ากันก็ได้ คุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาหลายๆคน คุณอาจจะเลือกไม่ได้นะตอนนี้ แต่เมื่อมีใครบางคนห่างจากคุณไป คุณจะนึกถึงเขา คนคนนั้นแหละค่ะ ที่เหมาะสมแล้วก็ energy ที่เหมาะกับคุณมากที่สุด คุณลองถามใจตัวเองคุณดูก่อนนะคะ ชาวมังกรว่า ตอนที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณน่ะ คุณรู้สึกอึดอัดไหม เขามีอะไรที่คุณไม่ชอบไหมนะคะ แล้วในเมื่อคุณเคยพูดเคยทำให้เขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปบ้างไหม ถ้าหากว่าเขาไม่เคยเปลี่ยนเลย คุณพูดกี่ครั้งกี่ครั้งว่าคุณไม่ชอบแบบนี้ แล้วเขาไม่เคยเปลี่ยนวิธีให้คุณ เขาไม่เคยเปลี่ยนอะไรให้คุณเลยอย่างเงี้ย ให้คุณตัดความสัมพันธ์นั้นไปเลยค่ะ แต่ถ้าคุณพูดแล้วเขาเปลี่ยนไปแล้ว เขาปรับปรุงให้มันดีขึ้น คุณช่วยมองเขาหน่อยว่าที่เขามันดีขึ้นมันก็โอเคแล้วนะ เขาเปลี่ยนไปแล้วนะ คุณก็ช่วยพิจารณาเขาด้วย แล้วก็คุณก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย บางคนนะคะ ก็เป็นเรื่องเดิมๆ ทะเลาะกันแต่เรื่องเดิมๆ ซ้ำๆ ซากๆ สามปี สี่ปี สิบปีผ่านไปก็ทะเลาะกันเป็นเหมือนเดิม คุณลองมาปรับเปลี่ยนนิสัยของคุณดูนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ตรงนั้นมันยังไม่เปลี่ยนไป มันก็แสดงว่าคนสองคนนี้เข้ากันไม่ได้ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนไป ใจเย็นขึ้น ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง เห็นอกเห็นใจคนอื่นบ้าง ถ้าคุณเปลี่ยนไปแล้ว แต่คู่ของคุณเขาไม่ยอมเปลี่ยน ไม่ยอมอะไรเลยอย่างเงี้ย คุณก็ต้องพิจารณาอีกทีค่ะว่าในเมื่อมันเข้ากันไม่ได้ ต่างคนก็ต่างถอยอะค่ะ จนวันหนึ่งเมื่อถอยจนสุดโต่งสุดทางแล้วอะ แล้วมันยังโหยหากันอยู่ คุณก็กลับไปพูดคุยไปพูดในความสัมพันธ์ความในใจที่มีต่อกันนะคะ นะคะ เอาละค่ะ ชาวมังกรคะ ความรักของคุณน่ะ บางครั้งเรามองไม่เห็นว่ามันจะเดินไปทางไหน แต่ในเมื่อการเวลามันผ่านไป เราจะมองเห็นอะไรมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปให้ชาวมังกรค่ะ ขอไพ่สรุปสามใบนะคะ ดูสิคะว่า คุณจะตัดสินใจยังไงกับความรักครั้งนี้นะคะ โอ้ The Tower Nine of Pentacles Ace of Cups ก็ไพ่สรุปออกมาว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพังทลายลงไปอ่ะคุณจะเริ่มใหม่ คุณจะหาหนทางหาแนวทางใหม่ๆ แล้วคุณก็จะได้รับโอกาสนั้น คุณได้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่นะคะ สิ่งที่พังทลายไปครอบครัวพังทลายแตกสลายหัวใจสลาย หรือว่าถูกคนรักหักหลัง หรือตัวคุณเองทำให้มันพังไปเองก็ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ แต่ในเมื่อการพังทลายการจบเรื่องราวอะไรไปบางอย่าง มันเป็นการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ การเริ่มต้นตรงนั้นคุณจะเห็นโอกาสตรงนั้น แล้วคุณก็จะทำมันนะคะ บางคนบอกว่าในทำไมต้องมาทุกข์ใจในเรื่องเดิมๆ ก็เพราะว่าเราไม่เปลี่ยนนิสัยเดิมๆของเราแหละค่ะ เราเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดีของเราให้มันดีขึ้น แล้ววงจรชีวิตเดิมๆมันก็จะหมุนไปอีกแบบหนึ่ง เราก็จะปรับเปลี่ยนชีวิตของเราไปในอีกแบบหนึ่ง บางคนชอบดื่มชอบเที่ยว สิบปีผ่านไปไม่ยอมเปลี่ยน ยี่สิบปีผ่านไปก็ไม่ยอมเปลี่ยน ทะเลาะกันยังไงก็ทะเลาะกันเรื่องเดิมๆก็เรื่องนั้นแหละค่ะ ถ้าอยากไม่อยากจะทะเลาะเรื่องเดิม เราก็ต้องเปลี่ยนนิสัยเราใหม่ เปลี่ยน energy ของเราใหม่ อะไรที่มันไม่ดีเราก็ต้องตัดทิ้งไปนะคะ อันไหนที่มันเป็นส่วนดีๆของเรา เราก็ต้องเก็บไว้ ยังไงแล้วขอเป็นกำลังใจให้ชาวมังกรนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ แล้วคุณจะพบแสงสว่าง แล้วก็โอกาสดีๆจะเข้ามาหาคุณ ขอให้ชาวมังกรโชคดี สวัสดีค่ะ